มาเถิดพ่อพายชัยยานุภาพ มาร่วมแรงรวมใจรุกรบกันกับข้า เร่งบุกเข้าชิงชนนำชัยมาให้ข้าและชาวสยามทั้งผองเถิด
เมื่อวันจันทร์แรม2ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง จุลศักราช 954 ตรงกับวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงพระคชสารนามว่า เจ้าพระยาชัยยานุภาพ ซึ่งเป็นช้างที่กำลังตกมัน รุกไล่ตามข้าศึก หลงเข้าไปอยู่ในวงล้อมของกองทัพศัตรู สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงวิเคราะห์แล้วว่า กำลังเสียเปรียบ ด้วยพระปฏิภาณไหวพริบ จึงใส่ช้างเข้าไปใกล้ และตรัสเชิญทำยุทธหัตถีกัน
น้องดาวพญา อาเบเจ้า ยัดแดงบาดาเล ทรัคต่อหมู่ย้อย สีเสียมไทยต่อหมู่บ้า
ชัยชนะเหนือสงครามยุทธหัตถี คือเหตุการณ์สำคัญ ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงสร้างวีรกรรมกู้อิสรภาพของไทย จากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรกได้อย่างสง่างาม กระทรวงกลาโหมจึงได้กำหนดให้ วันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถี และได้รับชัยชนะ เป็นวันกองทัพไทย